XLS ใส่หน้า HAMER แม็กยางขอบ 20 ไม่ยกทรงนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาชมค่ะ ที่แน่ ๆ เลยใส่ตัวกันชนหน้าของ HAMER นั่นเองค่ะ ได้ไฟตัดหมอกแล้วก็มาพร้อมกับไฟ standby เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็ติดด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มตัว winch ได้นะคะเนี่ย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ โอแถมเป็นตัวกระจังหน้า FORD ที่ตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลย เพื่อให้รับกันกับตัว HAMER ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะเขาก็จะมีขีดสีแดงด้วยเนาะ ไฟ LED ด้านบนนะคะ แถมฟรีให้ไปเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟ daylight แบบนี้ลูกค้าจะได้อยู่แล้วนะคะ ในรุ่น Next Gen เนาะตัวใหม่ของเราเลย ไฟ daylight แบบนี้ติดตลอดเวลานะคะ รวมถึงนี่เลย ชุดครอบไฟหน้าอันนี้แถมฟรีให้ซุ้มล้อนี่ก็รับกับตัวชุดหน้าของ HAMER ได้อย่างลงตัวเลยเห็นไหมคะ หมุดหลอกค่ะ อันนี้ติดตั้งให้นะคะ นี่ไม่ใช่เจาะตัวรถนะ แต่ว่าเป็นหมุดหลอกนั่นเองค่ะ แม็กยางค่ะ ใส่เป็นขอบ 20 เลย คันนี้ไม่ยกนะคะลูกค้า แต่ว่าไม่ติดค่ะเลี้ยวก็ไม่ติดเนาะเราใส่เป็นขอบ 20 offset ลบ 24 เลย จับคู่กันกับยาง AT นั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากได้ความนิ่มนะคะ หรือว่าความเบาของเสียงยางให้ใช้ AT เลยค่ะ เพราะว่าดอกยางเล็กค่ะ เหมาะกับสภาพถนนที่เป็นพวกลาดยางแนะนำเลย AT ของซูแม็กเนี่ยหน้ายางจะอยู่ที่ 275/55 นั่นเองค่ะ ตัวใหม่ของลูกค้านะคะ Euro 5นะคะ ด้านข้างครอบแก้มตรงนี้จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ของแถมมาตรฐานติดตั้งให้ครบฟิล์มเลือกได้ สเปคเนาะอยากได้มืดขนาดไหนก็แจ้งโอเบ้ารองมือกันสาดนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยแล้วก็อยากให้ลูกค้าดูค่ะนี่ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ อยากได้ roll bar แบบไหนแจ้งโอได้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นของ Outlander นั่นเองค่ะ แบบนี้ก็ใช้งานได้หลายประโยชน์นะคะ อันนี้ก็มีห่วงยึดสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ขนของหรือว่ายึดของได้เลยเนาะสติกเกอร์ด้านข้างติดตั้งให้ด้วยนะคะ นี่เลยคำว่า Raptor ด้านท้ายชุดแต่งก็ไม่น้อยค่ะ ใส่ตัวชุดครอบฝาท้ายให้ด้วย ฝาท้ายก็ตัดสีเหมือนด้านหน้าเลย เว้าตัวโลโก้ Ford ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีกล้องซ่อนกล้องถอยจอดนั่นเองกันชนท้ายค่ะ ก็ต้องเป็นของ HAMER อีกเช่นเดียวกันค่ะ HAMER นะคะเป็นเหล็กแข็งค่ะ แล้วก็ทรงสวยลูกค้าถึงเลือกใช้เยอะค่ะ ก็จะมีไฟที่เป็นสปอตไลท์เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะไฟติดเลยนะคะสปอตไลท์ตัวนี้สว่างมากๆนะคะ มาพร้อมกับห่วงให้ด้วย ห่วงตัวนี้ไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ อันนี้สามารถใช้งานได้นะ ลูกค้าสามารถลากจูงจริง ๆ ได้นะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ก็สามารถไปติดตั้งตัวปากนกแก้ว แล้วก็หัวบอลได้นะคะ ไว้ลากจูงเช่นเดียวกันค่ะ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากไปติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ท้ายก็สามารถติดตั้งได้นะคะ เพราะว่าตัว HAMER เนี่ยเขามีรูเนี่ยค่ะ มีรูแบบนี้ไว้รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องเจาะใหม่เลยนะคะนี่ก็ติดตั้งได้เลย การแต่งรถนะคะสามารถแต่งได้หลายสไตล์นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้หน้า HAMER นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้าย HAMER แต่ไม่อยากยกนะคะ ก็ดูคันนี้เลยค่ะ ก็แต่งออกมาก็เท่นะคะ ใส่แม็กขอบ 20 เลยไม่ยกด้วยนะคะ อันนี้คือ feeling เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แต่ว่าเท่แน่นอนค่ะ เพราะว่ารถยนต์ฟอร์ดของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงมาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วอยากได้แคปรูปทักหาส้มโอได้เลย เดี๋ยวส้มโอจะส่งโปรโมชั่นดีๆให้ค่ะ